สวัสดีจ้า สุผู้สุคน ดอกแรกจ้ะ ดอกแรกยังบ่ใส่ถุงมือเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยงาม สวยงาม เคยเอาปีที่แล้วนี่จ้ะ เมื่อวานมาบ่ทันเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายโคกเขียวเด้อค่ะเด้อ สุผู้สุคน มาจ้ะ มาหาเห็ดนำยายจ้ะ <laughs> บักใหญ่ทุกคน โอ้ย ขอซะ ขอซะ มีเจ้าของจ้ะ นี่ มีเจ้าของ ขอซะเด้อ ปาด โอ้ย ดอกงามค่ะทุกคน เพิ่นเยอะอันนั้นเพิ่นมาเอาแล้วเนาะจ้ะ ได้เต็มลกสักเราเมือแล้วค่ะ นี่จ้ะ นี่ นี่ งามค่ะ งาม หาต่อจ้ะ หาต่อ ยายบ่ได้ตัดขาให้เบิ่งเด้อค่ะ นั่นจังตัดเนาะจ้ะ จ้ะ เจออีกแล้วจ้ะ ย่างไปย่างมาก็พ้อหม่องเก่าเนาะค่ะ สวยๆ งามๆ ดอกสามสี่ห้า เต็มตะกร้า เต็มลกสาก โอ้ย พุ้นดอกหนึ่งนั่น พุ้นค่ะ พุ้น เห็นบ่ ตั้งเจอโคอยู่จ้ะ เห็นบ่ พุ้น เดี๋ยวๆ ย่าง โอ้ย มีดอกหนึ่งจ้ะ นี่ค่ะ นี่ นี่ดอก นี่จ้ะ นี่ ปิดรูไว้ โอ้ย สองดอก นี่ ปิดรูไว้จ้ะ นั่นค่ะ นั่น นั่นพี่น้องเห็นบ่ นั่นจ้ะ นั่นค่ะ สามสี่ดอกแล้ว นี่ค่ะ สวยงามจ้ะ ปาด อยู่กลางกอหนามค่ะทุกคน นั่น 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 โอ้ย ยายได้เอาไม้เขี่ยเอาจะเอาหัวหัก ขออภัยเด้อ นี่จ้ะ กอหนามจ้ะ กอหนาม นี่ค่ะ จ้ะ เห็นบ่ค่ะทุกคน บ่เบิ่งค่ะก็บ่เห็นเนาะจ้ะ สีเพิ่นคือสีใบไม้เลยจ้ะ โอ้ย งามค่ะทุกคน พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ นั่นสี แบบสีใบไม้เลยค่ะ เบิ่งบ่ค่ะก็บ่เห็นเนาะจ้ะ งามจ้ะ งามจ้ะ มา ตัดขาเห็ดค่ะ พ้อกลุ่มเดียวค่ะทุกคน ยังบ่ทันได้พ้ออีกจ้ะ แต่ว่างามงาม เคยปันเห็ดให้พ่อใหญ่เนาะจ้ะ บัดนี้เลยถามลาวว่าเธอเก็บอยู่ไสว่าซั่น ลาวได้แต่ดอกใหญ่ๆ จ้ะ เต็มถุงแล้วลาวเลยเมือ ลาวเลยซี้บอกค่ะ ซี้บอกก็เข้าไปเบิ่งเนาะจ้ะ ก็เลยได้อีกค่ะทุกคน ได้หม่องนั่นล่ะ หม่องพ่อใหญ่บอกหั่นล่ะ เพิ่นก็เลยเบิกหม่องเฮาเนาะจ้ะเนาะ เคยปันเห็ดเพิ่น มื้อนี้คนก็หาบ่หลายทุกคน มาผู้เดียวอีกแล้วเด้อค่ะ เดินเดี่ยวอีกแล้วจ้ะ ป่าก็บ่เป็นตาย้านดอกจ้ะ เพิ่นตัดไม้เสียงดังน้องโคบๆ อยู่พุ้นค่ะ เนาะ หาเก็บไป ยายก็มาซุมื้อซุมื้อเด้อค่ะเด้อ <laughs> บ่ได้เฮ็ดฮอดคลิปจ้ะพี่น้อง เมื่อฮอดเฮ็ดเห็ดแล้วแล้วก็บ่มีหยังเฮ็ดก็มาหาเห็ดเมือเฮ็ดใหม่เนาะจ้ะ ทำหาเห็ดเมือทำงานใหม่ เอ้ย <laughs> มาหาเห็ดกลับบ้านไปทำงานเนาะจ้ะ งานใหม่ มีเห็ดก็ได้ทำโน่นทำนี่เนาะค่ะเนาะ ดีกว่าอยู่เฉยๆ เนาะจ้ะ งามค่ะทุกคน ถมไว้ จ้ะ เจอแล้วจ้า นี่ค่ะ ที่เอาได้เนาะค่ะเนาะ จ้ะ นี่จ้ะ โอ้ย ลอดตาเพิ่นค่ะทุกคน โอ้ย ยายคิดว่ามันเพิ่นสิบ่ออกแล้วในหญ้านี่เนาะค่ะ มีอีกบ่ นี่ค่ะ งามๆ จ้ะ นั่น เพิ่นตัดขาไปแล้วจ้ะ นั่น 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 แม่นเบิดค่ะ ขาวอากลาก ห้อยเพิ่นตัดขา เออ ยายคิดว่าแม่นบ่ออกอีกแล้วล่ะ ยายเลยบ่มาส่องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ มันยังเห็นอยู่ หาต่อจ้ะ จ้ะ แม่นบ่นี่ แม่นค่ะ แม่น อึบ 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 หักจ้ะ หัก นี่จ้ะ โอ้ ขี้ดิน ขี้ดินจ้ะ ขี้ดิน เจออีกแล้ว โอ้ย ยายสิเข้าไปตัดเอาหั้นวิวัฒน์เนาะจ้ะ นี่จ้ะทุกคน ป่าสน ป่าสน โอ้ย พุ้นน่ะ ความเพิ่นอยากออกจ้ะ โอ้ย เปื้อน เปื้อน โอ้ย สวยๆ เลยจ้ะ น่ะ มาทำความสะอาดเอาเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ หาต่อจ้ะ นี่จ้ะทุกคน แม่นบ่นี่ นั่น แม่นอีหลี โอ้ย โอ้ย ใบตองจ้ะ นั่นค่ะ งามๆ ยายตัดขาก่อนเด้อ โอ้ งามค่ะดอกนี่ นั่น ยายก็บ่ค่อยได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้ะ Maronen Röhrling เห็ดผึ้งเกาลัดเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็ดแม่มดดอกนี่งามค่ะ ค่ะทุกคน เห็ดผึ้งแม่มดนี่จ้ะ จ้ะ โอ้ย สวยงามจ้ะ ยายตัดขาก่อนเด้อ Hexenröhrling.
สวยงามจ้ะ งามมาก ป๊าด ทุกคน งามจ้ะ งาม นั่น นี่ค่ะนี่ โอ้ ขึ้นบ่ได้ นี่ค่ะ สวยงามจ้ะ นั่นค่ะ พุ้นนะ กำลังออกลูก ป๊าด ดอกนี่ พุ้นนะ อุ้มปุ้งอยู่จ้ะทุกคน โอ้ย ตัดขา ตัดขา ดอกนั้นเอาบ่ได้ซ้ำ เฒ่าโพด นี่ค่ะนี่ สวยงามคักเนาะเอ้ยนะ นี่ ดอกนี้สวยงามจ้ะทุกคน เห็ดผึ้งแม่มดเนาะจ้ะ นี่ บางคนเอิ้นเห็ดผึ้งเลือด งามอยู่ เดี๋ยวปาดเอาเนาะค่ะเนาะ ใช่เลย นี่จ้ะนี่ โอ้ ตาดีเนาะ เอ้ย เพิ่นตาดีขนาดนั้นนะ อยู่ใต้ใบตองพุ้นค่ะ ปาด งอนหนึ่งเอ้ยอยู่นี่ นี่จ้ะ <laughs> ปาดเอาเนาะค่ะ อ่อนๆ นี่จ้ะ นี่ นั่น จ้ะทุกคน ยายบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะ เห็ดขอนสน ยายตัดเอาไปผู้เดียว บ่มีมือกล้องเลยบ่ได้ถ่ายเนาะค่ะเนาะ นี่แหละจ้ะ ผลงานได้ครึ่งถุง อันนี้ครึ่งเป้ค่ะจ้ะ แล้วก็เห็ดผึ้งหวานจ้ะ นี่ค่ะ เห็ดยายบ่งามปานใดมื้อนี้ค่ะเนาะค่ะเนาะ ดอกงามๆ อยู่ใต้มันดูค่ะเด้อ พุ้น อันนี้เห็ดแม่มดจ้ะ ได้หลายเติบ เห็ดผึ้งแม่มดเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มาโลเลน เห็ดเกาลัดเนาะจ้ะ นี่ค่ะ ไปค่ะเมือ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ สุผู้สุคนเด้อ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยาย ดอกงามก็คือในกล่องเราจ้ะ เพิ่นอยู่ใต้เนาะค่ะเนาะ ยายบ่ได้ค้นขึ้นมาเนาะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนำแหน่เด้อจ้ะเด้อ สุผู้สุคน พุ้น ปลาออกมาแต่พุ้นละจ้ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า